แรนดี้ออตันกับชาติมาเกิด อุ้ยคิดว่าแค่นี้กูจะยอมกันเหรอ
เฮ้ยเขาลุกขึ้นแล้ว
เจ้า เวลาเอาจริงแล้ว
เชี่ยมีเกาะกันกระสุนอีก
เอาละมึงเตรียมตัวไว้
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ๋อขี้จะแตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
เอาละเตรียมท่ามึงเตรียมใจไว้
เฮ้อ อย่าอาเคโออย่า
มาจัดคนที่แจ่มที่สุดมา
ได้เลยเฮียอะไรวะเนี่ย ทำเฮียอะไรของมึงเนี่ย
ยังยังไม่โยนอีกยังอีกมึงใช้ซันซิลเลยสัตว์
โอ้โหสายแล้วอีรีบตื่นออนเจอเฮือ ฮัลโหลฮัลโหล
หยุดนี่คือการปล้น
เรื่องของมึง พุดดิ้งเป็นยังไงอ่ะอย่างนี้ไง เฮ้ย ดึงไว้ก่อนเดี๋ยวหัวแตก อืออือ อ้าวอ้าวอ้าวล้มขนาดนี้ไม่ตายก็บุญแล้วครับ
I'm sexy.
โชว์หน่อยกูใหญ่สุด
อือน้ำลายเต็มหน้าเลย เฮ้ยหรอบางเคย โอ้โห ถ้ามึงจะแรปขนาดนี้ นะยังไม่จบ ยังไม่จบอีก
กูยอมเลย
ไอ้หนูหน้าขี้กากจงบอกชื่อของเจ้าไม่ฟังหน่อยสิได้ยินแล้วอย่าตกใจ
สิ ชื่อกะ
โอ้โห กี่บรรทัดแล้วเนี่ย โหไอสัตว์ ชื่อคนหรือคำขวัญวันเด็กวะ ยังไม่จบอีกนะเออกูยอมก็ได้นะ
ฮุจูเฮ้ย อุ้ยปวดขี้
ฮุจูเฮือ
ได้อย่างไร
อุบะ
กลับมาแล้วเหรอคะ
มีกูมาด้วย
ฆ่ามัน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 นั่นลูกแตงโมเหรอนั่น
เผาแม่งเลยเผาแม่งเลยเผาแม่งเลย กลัวมาขาม
ฉัน ฉันรักเธอนะ โอ
พี่หมีมาแล้วจ้า
้
เอาลูกไม้ตายนี่ไป
โอ้มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมีคนส่งจดหมายมาด้วยเปิดเลยครับอาจารย์ผมว่าต้องเป็นจดหมายขอบคุณแน่เลยครับสิเหี้ยอะไรวะเนี่ยจีนอต
ไหนดู
แม่งเอ้ย
ใครแม่งเป็นคนทำจดหมายไว้สัตว์เดี๋ยวกูไปบึ้มบ้านแม่ง เฮ้ยไม่ไหวกูหมั่นไส้
มึงเอาไปสักดอกโอ้ยทำกูทำไม level up
นี่ เขาไป กี่พ่อ
<laughs> เอามันออกไป เอามันออกไป เฮ้ยเพื่อนรู้สึกเบื่อเบื่อเปิดอะไรฟังดิ เฮ้ยกูมีเพลงเพลงหนึ่งว่ะเดี๋ยวกูเปิดให้ฟัง
เหอ ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
ไม่
มึงปิดไม่ไม่ ทำไมไม่ปิดวะสนุกดีวะเฮ้ย เฮ้ยดีเต่ากดแม่งว้าว เฮ้ยการแต่งหญิงก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะเนี่ยเอาละทำยังไงนะ เอาละทุกคนโปรดมอบพลังให้แก่ฉันมีใครอยู่ไหมเฮ้ยเจอเจอชิบหายละ
เมจิเคิล
ถ่ายเก็บไปที่ระลึกหน่อยละกันไม่ป่าแม่งเลย ฮะอะไรนะ เมื่อวานเธอไปกินส้มตำปูปลาร้าไม่แบ่งฉันใช่ไหมเชี่ยรู้ได้ไงวะเตะแม่งเฮ้ยแค่บอกว่าเธอกินไม่แบ่งฉันนั่นเองเฮ้ออู้ป่าเฮียอะไรมั่งหนาเนี่ย ฉันจะใช้พลังขั้นสุดยอดย่าโอเคว้าหมัดไคโอยี่สิบเท่าทำไปเฮียอะไรวะเนี่ย
นายสู้ฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ยเคยบอกว่าสู้ไม่ได้นะ
เอาไปต่อยเสื้อหลุดเลย
ฉันว่าเธอออกจะดูโหดไปหน่อยนะ
หอ
เอ๊ะ
กูไม่ให้โอกาสมึงพูดแล้วมึงตายหัวกูแบะเลยเออ
กูไปละบ๊ายบายเออเบื่อทำไมกูหาวะ
Run, bitch! Run!
เฮ้ยมันไส้ยิงแม่ง
เฮ้ยอดใจไว้เดี๋ยวอดใจฉันเป็นผู้แข็งแกร่ง ผู้ที่ไม่กลัวสิ่งใด ฉันจะต้องไม่แฟบในวันนี้ให้จงได้